กินนมฉันเหรอ เอ้า
อันนู้น
อันนี้
อันนู้นป้า
อืม ฉันเป็นแม่เธอเหรอ แล้ว โอ้ย จะมุดไปไหน
ฉันเป็นแม่เธอ
เอามองก่อน มองกดนนก่อน
แม่เป็นป้า
เป็นป้าเนี่ยดูดิ เอาจะไปไหนนะเอาเอาเอา
ป้าอยู่เหรอ
เอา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  มันยังดูดเมื่อวานยังไม่ดูดเก่งนอนนี่วันนี้ดูดไม่เป็นนะฮะ
เอาคือบ่ใส่บาตรเลยนี่
พาไม่มา
หาบ่มาดอกเขาไปสวดมนต์ใส่มา
ลุงหมานจะไปไหน
เขาไปรดน้ำไง
มันจะหลับแล้วมั้งไอ้กู
ไผผมเอียงไว้
ไป
มาได้อะ
ไปรดน้ำที่ไหนเหรอลุง
อบหยัง
ไก่อบอบโอ่ง
ถ้าลุงหมาน
ไก่ใต้น้ำ
เออ
เอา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 แล้วจะดันไปไหนถามเลยเถอะจะดันไปไหน
ลุงหมาน
คือสิตาบ่ดีเลย
เอาเอา
โอ้ร้อน
เป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยฮะ ดูดแล้วจะดันไปไหนดุดันจริงๆเถอะ
มันแม่นอยู่โอร้อนน่ะมัน
ดุดัน
มันหน่วยใหญ่มันเป็นเรื่อง
ดุดันไม่เกรงใจใครนะ
ไม่เกรงใจเขา
ดูมันดูมัน มันจะต้อง มันมันเวลาอยู่กับแม่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาดูดนมแล้วมันก็ตะกุยตะกุยตะกุยเนาะ
แล้วแม่เห็นเสื้อเอวลอยหนูไหม
อยู่ลานดอยไหนอะ
เอวลอยสีชมพู
เอาเอาพอยังเอาไม่พอ
สีภูขาวอ่ะ
ชมพูขาวก็อยู่นั่นแหละแขวนอยู่หน้าบ้าน เอ้ยแขวนอยู่หน้าตู้
ว่ามันมีผลมีเนื้อแน่นดี เนื้อมันเต็มเนื้อมันหลายมันมีเป็นช่วงมันต้องใส่ปุ๋ย
ไม่ใช่
ก็ขาวชมพูอยู่หน้าตู้ไม่งั้นจะอยู่ในห้องโน้นห้องเสื้อผ้า
อีก เจ้าได้ใส่ปุ๋ยยังไงล่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เขาใส่สิบห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็
เอ้าเราบอกให้หยุดกินก็ไม่หยุดอีก
แล้วก็มาเร่งเนื้อก็ใส่ยี่สี่แปดแปดยี่สี่ แปดแปดยี่สี่แล้วก็ รอบสุดท้ายก็เร่งน้ำขึ้นเรื่อยๆ คันมันหน่วยใหญ่อะคันมันเริ่มตากเนื้อ
เอาเองนี่เนาะแล้วให้เลิกกินก็ไม่เลิก
คันมันเกินหกสิบมื้อแล้วเร่งน้ำได้เลยเพราะว่ามันมีผลแล้ว
เอา เอา เอา
แต่มันสิเร่งเนื้อมันใหญ่
เป็นไงอีกอะ เป็นไงอีกอะ
มันจับแล้วสิไปมันจับยังอีก
หืมหืมหืม เอายังไม่เลิกอีกเอา ยังไม่เลิกกินอีกยังไงนี่ ไม่อิ่มเหรอ
โอ้ยหมายังเป็นกัน
เลี้ยงแต่หมาแต่หมา เลี้ยงแต่หมาแต่หมา
เลี้ยงความสุข
กี่บาทแล้วสิบสองบาทแล้ว
อันไหน
เนี่ย
อ๋อ
ขายแต่สิบบาทอยู่โอ้พี่น้อง
คือฮอดสิบสองพุ่น
เอามันมาสิบกว่าบาทแล้วเนาะ ขายของนี่ไปเรื่อยๆแพงก็ตามเรื่องทำราว
เอ้าเฮาสิไปยอมเสียเฮาขายกำไรเฮาเกี่ยวกันบ่
เออ ปวดหัว
เจ้ากินเจ้าก็เสียคือล่ะ
ขึ้นมาเรื่อยเลยเนาะ
ลุงหมานจะไปไหนนะ
เลยอย่าเพิ่งลวกลูก
ไปเลย
ไปกับใคร
ไปคนเดียวไปรถทุเรียน มีไปตายนั่นนะ
พี่เบิร์ดไปไหนอะ พี่เบิร์ดไปไหนอะไม่ไปด้วยฮะ
พี่เบิร์ดเขารักแม่เขาแล้ว ไม่อยากอยู่กับลูกเขา พวกของแม่แม่หนู
เออมันไอแต่ว่าให้มันหยุดกินมันก็ไม่หยุดมันจะกินอีกจะกินอีกกินแบบดุดันมากกินดุดันไม่เกรงใจใครเอาดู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 
แม่อันดูของ
เอาดูดูเอามุดมุดเข้าเอามุดเข้าเอามุดมุดมุด
เนี่ยของลุงการหลังอานแบบอานจริงๆเนี่ย
เอาลุงการมีที่ไหน <laughs> ลุงการยังไม่เอาไปเลยลุงการเห็นยัง
เห็นแล้วลุงการบอกโอ้ยังเล็กอยู่เลย
อืมเล็กมากค่ะ
แต่ป้าดาว
เองจะมุดไปไหนนะฮะ
หนูบอกป้าดาวดูหมาไหมไม่อยากดู
เอา ป้าดาวบอกว่ามันเล็กไปป้าดาวอยากเลี้ยงตอนโตแล้วดูดิมันสั่นดุกดิก อะดุกอะดิกอะดุกอะดิกอะดุกอะดิก